One, two, three, come on!
สวัสดีครับอีพาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องอสมการนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้าที่ 13 นะครับ ต่อไปเป็นข้อ 13 ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์บอกว่าแก้วและติ๊กมีสบู่ก้อนอยู่จำนวนเท่ากัน โดยสบู่แต่ละก้อนมีขนาดเท่ากัน แก้วบรรจุสบู่ลงในกล่องขนาดเล็ก ซึ่งจุได้กล่องละ 4 ก้อน ส่วนติ๊กบรรจุสบู่ลงในกล่องขนาดใหญ่ ซึ่งจุได้กล่องละ 6 ก้อน หลังจากที่แก้วและติ๊กบรรจุสบู่ของตนเองทั้งหมดลงในกล่องแล้ว พบว่ากล่องทุกใบมีสบู่เต็มกล่อง ถ้าจำนวนกล่องขนาดเล็กที่บรรจุสบู่ของแก้วมากกว่าจำนวนกล่องขนาดใหญ่ที่บรรจุสบู่ของติ๊กอยู่อย่างน้อย 10 กล่อง แล้วจำนวนกล่องที่บรรจุสบู่ของติ๊กมีอย่างน้อยที่สุดกี่กล่อง ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กำหนดให้นะครับ กล่อง ขนาดเล็กนะครับของแก้วนะครับ ให้มีอยู่ x กล่องนะครับ ต่อมานะครับก็กล่อง ขนาดใหญ่ ของติ๊กนะครับ มีอยู่ y กล่องนะครับ ทีนี้นะครับโจทย์บอกว่าแก้วและติ๊กมีจำนวนสบู่เท่ากันนะครับ ซึ่งกล่องขนาดเล็กบรรจุได้กล่องละ4ก้อนนะครับ ดังนั้นของแก้วก็จะมีอยู่ 4x ก้อนนะครับ จะเท่ากับ ของติ๊กนะครับ ที่กล่องขนาดใหญ่นะครับ จะบรรจุได้กล่องละ6ก้อนนะครับ ก็จะเท่ากับ 6y นะครับก้อนนะครับ เพื่อไม่ให้งงครับ จะ ให้หน่วยไปด้วยนะครับเป็นสมการที่1นะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ เมื่อบรรจุสบู่นะครับ เต็มกล่องนะครับ กล่องขนาดเล็กนะครับ ก็คือ x นะครับ มากกว่ากล่องขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ y นะครับ อยู่อย่างน้อย10กล่องนะครับ ก็อย่างน้อยก็มากกว่าหรือเท่ากับ10นะครับอันนี้ หน่วยจะเป็นกล่องนะครับให้เป็นสมการที่2นะครับ ทีนี้ไปดูคำถามนะครับ ถามว่าแล้วจำนวนกล่องนะครับ สบู่ของติ๊กมีอย่างน้อยที่สุดกี่กล่อง ซึ่งต้องการหา y นั่นแหละนะครับ ดังนั้นนะครับ การแก้สมการ2ตัวแปรนะครับ จะใช้วิธีการแทนค่าแล้วกันนะครับ แทนค่าคือแทนค่า x ให้อยู่รูปของ y นะครับ ดังนั้นก็จากสมการที่1นะครับ ถ้าจัดรูปใหม่นะครับ x ก็จะเท่ากับนะครับ เดิมเป็น 4x ใช่ไหมครับ เราต้องการจัดรูปนะครับ ก็ย้าย 4 ไปหารนะครับ ก็จะเป็น6ส่วน4อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็จะเท่ากับ3ส่วน2 y นะครับให้เป็นสมการที่3แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ แทนค่านะครับแทน x ในสมการที่3นะครับ แทน x จาก3นะครับ ให้ไปอยู่ในสมการที่2ครับใน สมการที่2นะครับ x ก็จะเปลี่ยนใหม่กลายเป็น3ส่วน 2y นะครับ ลบด้วย y แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับ10นะครับ มี y เหมือนกันแล้วนะครับเอาลบกันได้นะครับอันนี้เป็น3ส่วน2 y ลบด้วย y นะครับยิ่งก็คือเลข1นะครับดังนั้นก็จะลบกันได้ก็ทำส่วนให้เท่ากันอันนี้ก็คูณที่2ส่วน2ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้เป็น2ส่วน2นะครับ ก็คือคูณที่2ส่วน2ทั้งเศษและส่วนนั่นแหละนะครับ3ส่วน2ลบกับ2ส่วน2ก็ได้1ส่วน2 y นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ10งั้นถ้าต้องการหา y นะครับก็จะ ย้ายนะครับ1ส่วน2คูณอยู่ก็ย้ายไป คูณแบบส่วนกลับนะครับก็คือคูณที่2ส่วน1นะครับดังนั้น y ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ10คูณ2ได้20นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับถ้าเป็นอสมการนะครับจะมีหลายคำตอบแต่ข้อนี้โจทย์ถามว่าจำนวน กล่องนะครับที่น้อยที่สุดของติ๊กนะครับจะได้กี่กล่องนะครับดังนั้น y ที่น้อยที่สุดก็จะเท่ากับ20กล่องนะครับ ดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่2นี้นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.